สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิงนะครับ ปลูกมันใหม่ลงใหม่แล้วนะครับผมเฮ็ดจังไดนะครับ ก่อนปลูกนะครับพี่น้องนะครับห้ามลืมมันเด็ดขาดนะครับผมต้องรอง พื้นด้วยปุ๋ยนะครับผมก่อนจะปลูกก่อนจะไถนะครับก่อนจะยกร่องลักษณะนี้ก่อนจะเสียบนะครับพี่น้องให้พี่น้องนะครับให้หว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ ถ้าเป็นนะครับถ้าพี่น้อง อาจะใส่ปุ๋ยเคมีผมจะแนะนำให้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านะครับผมเนี่ย ที่ถอนออกไปแล้วนะครับปลูกย้อนไม้นะครับปลูกย้อนไว้ไม้นะครับแปลงนี้ที่ว่ามันเน่านะครับที่ว่ามันเน่า ถ้าปลูกปกติธรรมดาไปนะครับปลูกมั่นปีไปมันจะเน่านะครับมันจะบ่ได้ผลผลิตนะฮะ คือแปลงนี้แหละนะครับผม อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ได้ปรับปรุงบำรุงดินให้ใส่สูตรสิบห้าสูตรเสมอนะครับเพราะว่า ดินเท่าเนี่ยนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ เพื่อเพิ่ม วัตถุหรือธาตุอาหาร นะครับ ให้นะครับให้ดินนะครับคือสูตรเสมอดีที่สุดนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเคมีถ้าเราจะต้องเน้นเป็นการบำรุงดินน้ำนะครับเป็นการบำรุงดินน้ำให้พี่น้องนะครับใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าเนี่ยใส่ปุ๋ยรองพื้นสูตรสิบห้านะครับ ใส่ไรละหนึ่งกระสอบ และก็พร้อมด้วยหว่านโดโลไมต์หรือปูนขาวนะครับโดโลไมต์หรือปูนขาวให้ใส่ไรละสอบนะครับหว่านเลยนะครับหว่านปุ๋ยแล้วก็หว่านทับโดโลไมต์นะครับเพื่อนะครับ อ่า มันจะไปฆ่าเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคระบาดหรือเกิดโรคต่างๆที่มาน้ำดิน นะครับผมจะดีหรืออ่ามันจะซอยปรับสภาพดินนะครับว่าร่องพื้นนะครับ แล้วมันเขาจะใหญ่ไว้โตไว้มีธาตุอาหารในดินนะครับ ให้มันเขาได้กินไป ตลอด นะฮะ แล้วหลังจากนะครับหลังจากเสียบไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์ ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับฉีด ฉีดซะเลยนะครับฉีดซะเลย นะครับฉีดใส่ตามโคนเงาฉีดใส่มันเขาเนี่ยละนะครับฉีดใส่เลยนะครับเพื่อนะครับ เฮ็ดให้รากเขาเนี่ย อ่าเพื่อระเบิดรากเฮ็ดให้รากแข็งแรงเฮ็ดให้รากออกหลายนะครับอ่าเพื่อระเบิดรากนะครับ เนี่ยครับคือแปลงนี้นะครับเริ่มปลูกไม้แล้วเห็นบ่พี่น้องเนี่ยคือเริ่มปลูกไม้นะครับผมอ่าจะเป็นมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ เนี่ยคือเริ่มปลูกไม้แล้วนะครับมันเดือนสิบเอ็ดที่ถอนออกไปรอบก่อนนะครับผม นะครับ เพราะว่าก็ปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนี่ยครับ หลังจากเดือนหนึ่งนะครับ อยากให้เพิ่นใหญ่ไว้ ใส่ปุ๋ยยูเรียหยอด นะครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียหยอด หรือวานเอานะฮะหรือวาน มันจะใหญ่ไวโตไว เนี่ยคือในช่วงช่วงนี้นะครับพี่น้องบางท่านอาจจะได้ปลูกใหม่เพราะว่าเริ่มถอนมันออกแล้วแล้วก็เริ่มปลูกใหม่นะครับผมเนี่ยแปลงนี้คือกัน ฟังทางนั้นก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ฟังทางพุ่นแหละครับพูน นะฮะ แปลงนี้มันเป็นของนานะครับ ขามไปฟังทางพุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกนะครับผม แปลงนี้เริ่มปลูกใหม่แล้วนะฮะ เนี่ยครับปลูกช่วงหน้าฝนครับพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาว่าปลูกช่วงหน้าฝนเนี่ย มันจะเกิดดีบอมันจะเป็นจังไดเพิ่นว่า เนี่ยครับ ปลูกไปได้หนึ่งสัปดาห์แล้วเนาะ ว่า เพิ่นเป็นจังไดเพิ่นแท่งยอดแท่งใบออกบอนะครับ เนี่ยครับก็เริ่มแท่งยอดออกเบิดแล้วนะครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเนี่ยแหละครับผมก็บอกง่ายๆว่า อ่าเป็น มันล่ำสด แซ่ น้ำยาเร่งราก นะฮะแซ่น้ำยาเร่งรากแต่ว่าอย่าหมักไว้โดนได้บาดนี่นะครับ การหมักเนี่ย ถ้านะครับถ้าเป็นลำมันสดบ่ต้องบ่ต้องไปแซ่สองคืนสามคืนนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันจะเน่านะครับที่ที่เขาตัดนี่ที่เป็นบาดเป็นแผลเนี่ยมันจะเน่าเพราะว่ามันเป็นลำสดนะครับ อ่าพี่น้องที่ไปอบไว้คือจังอ่า ลำมันที่เขาตัดไว้แล้วนะครับ อ่าเกิน เกินหนึ่งสัปดาห์แล้ว นะครับหรือว่าเป็น เป็นเดือนนะครับถ้าเป็นเดือนเนี่ยต้องมักนะครับมักให้เพิ่นแตกตาออกซะก่อนจังมาเสียบแต่ว่าถ้าเป็นลำสดนะครับเฮาบ่จำเป็นต้องไปมักไว้ ลักษณะนั้นแต่เฮาต้องแซ่ลำมันนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เพิ่นแตกตาเร็ว นะครับแซ่ลำมันไว้จักสิบห้านาทีก็ เอาขึ้นมานะครับสิบห้าถึงสามสิบนาทีเอาขึ้นมานะครับ เอาขึ้นมา ใส่กระสอบไว้ วันนี้ตัดพรุ่งนี้เสียบนะครับ มันจะเป็นลำสดมันจะง่ายๆนะครับบ่ได้ไปซีเรียสนะครับถ้าเป็นลำสด มันกระบวนมามันจะเกิดอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เด้ มันก็อาจจะมีอ่าเก้าสิบ นะครับถึงเก้าสิบห้าจังสินะครับมันก็ขึ้นอยู่กับลำของเฮาว่าสมบูรณ์ส่ำใดเนาะพี่น้องผมก็ตอบบ่ได้บางท่านเอาไปปลูกแล้วอ่ามันบ่เกิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ว่าตัวนี้นะครับถ้าพี่น้องปลูกใหม่อย่าลืมเด้อบาทนี่นะครับผมสูตรน้ำยาเร่งรากนะครับผสม ใส่กับปุ๋ยเกรดยี่สิบห้า ห้า ห้าฉีดในช่วงแรกเลยนะครับในช่วงอ่า ประมาณจัก สองสาม สัปดาห์ก็เริ่มฉีดได้แล้วนะครับผมแต่ว่าต้องผสมแบบอ่อนๆนะครับ ผสมแบบอ่อนๆกับ น้ำยาเร่งรากนะครับ อ่าหนึ่งถึงสองฝานะครับหรือว่าหนึ่งถึงสองช้อนแกงแล้วก็ อ่าปุ๋ยเกรดยี่สิบห้า ห้า หนึ่งช้อนแกงต่อน้ำนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเท่ากับผสมแล้วก็ฉีดเอาผสมแบบอ่อนๆให้ปุ๋ยอ่อนๆแล้วก็ ระเบิดรากไปพร้อมกันนะครับผมในช่วงแรกนี่แหละครับพี่น้องผมก็สิพาพี่น้องเฮ็ดไปนะฮะ อ่ะแต่ผู้ใดบ่เข้าใจยังจะคอมเมนต์เข้ามาเด้อบาดเนี่ยเพราะว่า อ่าพี่น้องบางท่านเพิ่นก็กำลังเริ่มปลูกใหม่คือกันนะครับผม อ่ะนี่ถ้าเป็นขั้นตอนแรกนะครับ เฮาผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปฉีดเพราะหยังรากมันสิออกหลาย จะส่งผลเฮ็ดให้นะครับหัวมันดก หัวมันยาวนะครับเนี่ยครับคือสูตรนี่หัวดกหัวยาวนะครับ ห้ามลืมถ้าพี่น้องท่านใดที่เริ่มปลูกใหม่ ที่บ่ทันได้เฮ็ดปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเฮ็ดบ่ทัน ปีนี้ถ้าเริ่มปลูกใหม่อีกนะครับ ให้ผสมฉีด นะครับได้ผลดี ผสมเข้าไปเลยนะครับหลายก็ได้นะครับบ่แม่นว่าใส่ หนึ่งช้อนแกงสองช้อนแกงคือผมเบาบ่ น้ำยาเร่งราก อาจจะใส่ถึงสามฝาก็ได้ผู้ใดอยากให้มันดกนะครับ บ่มี ผลเสีย ที่จะเฮ็ดให้มันเฮาตายนะครับผมเฮาผสมแล้วเฮาก็ฉีดพ่นได้เลย ฉีดคือฉีดฮอร์โมนเนี่ยแหละพี่น้องนะครับฉีดคือฉีดฮอร์โมนปกติธรรมดาก็ฉีดใส่ไปเลยนะครับอย่างน้อยฉีดทุกสิบห้าวันเด้อพี่น้องนะครับผสมปุ๋ยเจ็ดยี่ห้าห้าเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้มันเฮาแตกยอดได้ดีนะครับ อายุมันเริ่มเข้าสองเดือนจึงนำปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาผสม ผสมแบบอ่อนๆแล้วก็ฉีดนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆเว้าไป แล้วก็ฉีดค่อยๆผ้าเห็ดผ้าฉีดนะครับผมจังจะพี่น้องจังจะเข้าใจนะครับ ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดติดตามไว้นำนะครับ ที่จะเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องแล้วก็มีสูตรนั้นสูตรนี้มาบอกพี่น้องนะครับต่างๆที่มันได้เป็นผลดีกับพี่น้องที่ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลนะครับผมก็สินำมาลงนะครับมาเว้าเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ